ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัม
เดินไก่ผ่านมา
มา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหัง สัมมา สัมพุท โธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสา นังพุทโธ ภะคะวะ ติ องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธาส
ผิดพลาดของเทวดาครับผมนะ
มา บ่มีมนต์มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันหัว สุวคน ทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาลาโอภกำลัง ชีพา บรรเทาทุ และที่สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นทรงวิโยคภัย พร้อมเบญจพิธจักร สุจรัส วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจงประจำจริง ตั้งสรรค์น้ำใจ ยำสันดานบำเพ็ญชายหญิง ผ่านโลกได้พึ่งพิง มาลาบาบำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนมน้อม และกล่าว บังคมทูล